สวัสดีค่ะ น้องเลิฟ นางสาวชยาพรสุริยาค่ะ ในฐานะตัวแทนมูลนิธิดรกรสุขเกษมนะคะ ขอเชิญร่วมบริจาคครบรอบหนึ่งปี ร่วมกันช่วยเหลือเกษตรกรในโครงการแก้ไขปัญหาโรคแมลง ให้แก่ชาวไร่ชาวนาและชาวสวน เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้ปลอดภัยนะคะ กิจกรรมการจัดซื้อนะคะ ก็จะมีพันธุ์แหนแดง พร้อมสอนขยายพันธุ์เพื่อทำปุ๋ยไว้ใช้เองนะคะ ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พร้อมทั้งยังสอนวิธีการขยายพันธุ์ ใช้ทำปุ๋ยไว้ใช้เองด้วยนะคะ
เข้าไปเลย พอพอยุ่ง
ต่อมานะคะ จะเป็นสารปลอดภัยเพิ่มผลผลิตนะคะ ขวดละ เจ็ดร้อย บาทค่ะ แถมทั้งเรายังมีบริการพ่นโดรนในการเกษตรฟรีให้กับประชาชนชาวไทยทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ สามารถโอนเงินมาได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่ หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง สอง สอง แปด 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 เจ็ด มูลนิธิดรกรสุขเกษมค่ะ ค่ะ วิธีการผสมสารปลอดภัยเพิ่มผลผลิตและโรคแมลงในโดรนนะคะ หนึ่งฝา ยี่สิบห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบห้า ลิตรนะคะ เราไปผสมกันเลยค่ะ นี่นะคะ หนึ่งฝา แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะปิดฝานะคะ ปิดให้แน่นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องกันโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ พี่คะที่นี่มีการเลี้ยงขยายพันธุ์แหนแดงไว้ไหมคะ ถ้าใช่พาหนูไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ เลี้ยงค่ะ
ไปดูเลยครับ
ไปดูได้ค่ะ
ค่ะ พี่ทำบ่อเลี้ยงยังไงคะ
ก็ตอนนี้ก็เอาเอาผ้า ใส่น้ำประมาณสูงประมาณสามสิบเซนนะครับสามสิบยี่สิบเซน ต่ำกว่านั้นก็ไม่ดีครับต้องเอาสูงสามสิบเซนขึ้นไปครับ
อ๋อค่ะ
เอาแหนแดงใส่
แล้ว
ขยาย
แล้วพี่มีวิธีการเลี้ยงแหนแดงยังไงคะเพื่อให้มันขึ้น
ก็เลี้ยงประมาณ เราใส่ สัก สี่ห้ากำมือเนี่ยมันจะขยาย ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งจะขยาย เยอะ
อ๋อมันจะขยายของมันเองใช่ไหม
ใช่ขยายของมันเองเลย
อ๋อ
จะขยายของมันเองเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งจะเต็มที่ว่าบ่อของเราเลี้ยงเลย
อ๋อค่ะ
นี่เราก็ขยายบ่อไปเพิ่มอีกบ่อหนึ่งแล้วครับ
ถ้ามันเต็มแล้วมันยังสามารถขยายได้อยู่
ได้ครับอันนี้มันเพราะว่าเราพอมันแน่น มันเต็มมันแน่นปั๊บเราจะขยายอีกได้ได้เยอะครับ
อ๋อ
ครับ นี่ฮะ แหนแดง ถ้ามันแน่นในบ่อแน่นแล้วขยายบ่ออีกได้ เพิ่มประมาณสักกรัมสองกรัมแล้วก็
อ๋อ
บางในบ่อ ประมาณอาทิตย์นึงอ่ะมันจะขยาย
ค่ะ ค่ะแล้วมีการใส่แหนแดงในต้นอะไรบ้างคะ
อ๋อเราก็ อยากให้ผลผลิตเราสวยหรือโตเร็ว อ่าจะผลผลิตมันจะเยอะเราก็ได้ใส่ถั่วแล้วก็มะลิครับเราไปดูด้วยกันครับ อันนี้เราได้ใส่ถั่วไปดูดูให้ดูนะครับว่าก็ จะสวยขึ้นนะดูใบเขียวขึ้นครับ
ค่ะ
อ่าแตกยอดขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้
พี่คะเด็ดใบที่ใช้แหนแดงกับที่ไม่ได้ใช้ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อ่าตอนนี้ก็ดูนะครับนี่ที่ว่าใช้แหนแดงไปนะครับดูนะครับ ที่เราใช้แหนแดงไปมันจะใบ
อันนี้
อ่าใหญ่ใบเขียวอันนี้ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้แหนแดง
ค่ะ
ใบมันจะเล็กกว่า
อ๋อ
มันจะไม่ สวย แต่นี้ใส่แหนแดงในใบจะใหญ่ ใหญ่ขึ้น ดูใบลักษณะใบได้นะครับ
ค่ะ
นี่ใบมันจะยาวยาวใหญ่ แต่นี้ใบมันจะเล็ก ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มาต้นมะลิครับนี่เราใส่มะลิอีก ที่แถวข้างบนครับ มันจะออกดอก
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะครับ ออกดอกออกผลเพราะว่าดอกมะลิใบก็เขียวขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะทดลองใส่เยอะ
ค่ะแล้วมะลิมินี่มีความต่างกันยังไงคะระหว่างใช้กับไม่ได้ใช้
ๆอ่าก็ดูนะครับที่ว่าเราใช้ไป อ่าที่ว่าเราใช้ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งมันจะดูแตกต่างกันครับที่ว่าทีนี้มันสีจะเข้มกว่าครับอันนี้มันเราไม่ได้ใส่ มันจะสีจะจาง
ค่ะ
ดอกมันจะเล็ก ที่เราใช้เนี่ยดอกมันจะใหญ่ครับดอกมันจะจูมใหญ่ๆครับเนี่ย ดอกจะสวยใหญ่ที่เราใช้ไปนี่ครับ ที่เราใช้ไปประมาณอาทิตย์นึงครับ มันจะเห็นผลเลยครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ที่ว่าเราไม่ได้ใช้มันจะ ดอกมันจะเล็กไม่ค่อยใหญ่ครับ
ค่ะ แล้วเราต้องใส่แหนแดงทุกวันไหมคะ หรือว่าเว้นระยะเท่าไหน
ก็ เว้นระยะห่างกันครับ เพราะว่า ที่เราใส่อ่ะ ที่จริงมันต้องเดือนนึง แต่ว่าอาทิตย์นึงเราได้ผลแล้วครับ
อ๋อค่ะ
อาทิตย์นึงได้ผลเลยจะเห็นทันตาเลยครับ
ค่ะ
เราอาทิตย์นึงใส่ครั้งนึงนี่จะเห็นผลเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เพราะแบบนี้นะคะ แหนแดงและ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง จึงทำให้เราได้เห็นถึง ประโยชน์ของสิ่งนี้นะคะ จึงทำให้ทางมูลนิธิเนี่ยนะคะ อยากจะเผยแพร่ให้แก่เกษตรกรไทยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเลิฟ นางสาวชยาพรสุริยานะคะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านแม่สง่าสุขเกษม แม่ของดรกรสุขเกษมนะคะ วันนี้น้องเลิฟเตรียมแหนแดงมา เพื่อที่จะใส่รอบต้นทุเรียนนะคะ แหนแดงเป็นปุ๋ยทดแทนอาหารของพืชนะคะ ต้นหนึ่งเนี่ยนะคะ เราจะใช้ประมาณ สี่ถึงห้า กำมือค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีการทำนั้นนะคะ เราจะใช้แหนแดงโรยไปรอบๆต้นทุเรียนเลยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคอยติดตามผลกันนะคะ โดยการ ที่เราจะดูว่าต้นทุเรียนมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้าง เปลี่ยนแปลงอย่างไร ค่ะ ค่ะ วิธีการผสมสารปลอดภัยเพิ่มผลผลิตและโรคแมลงในโดรนนะคะ หนึ่งฝา ยี่สิบห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบห้า ลิตรนะคะ เราไปผสมกันเลยค่ะ นี่นะคะ หนึ่งฝา แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะปิดฝานะคะ ปิดให้แน่นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องกัน และในวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Doctor Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไร อยู่ดีกินดี